สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Love Stuck รักวนลูป เรื่องราวของทอย ชายหนุ่มที่ติดอยู่ในลูปเวลา และต้องใช้ชีวิตอยู่ในวันเดิมซ้ำๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ จนกระทั่งทอยได้พบเจอกับวี หญิงสาวที่ติดอยู่ในลูปเวลาเหมือนกันกับเขา ทั้งคู่เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ เรียนรู้ถึงคุณค่าของชีวิต และมองหาความสุขจากรายละเอียดที่พวกเขาต่างก็ละเลยมองข้าม ภาพยนตร์เรื่อง Love Stuck รักวนลูปเป็นผลงาน Amazon Original ของประเทศไทยครับ โดยเป็นการหยิบเอาภาพยนตร์เรื่อง The Map of Tiny Perfect Things ที่ออกฉายในปี 2021 มาดัดแปลงอีกทอดหนึ่งครับ แน่นอนครับว่าผมไม่เคยรับชมภาพยนตร์ต้นฉบับ แต่ผมสัมผัสได้ถึงความน่าสนใจของมันในทันทีที่ได้ทราบเนื้อเรื่องครับ เพราะโดยปกติแล้วเมื่อคอนเซปต์ของลูปเวลาตกอยู่ในมือของผู้สร้างจากฮอลลีวูด มันมักจะถูกใช้งานในรูปแบบของภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ภาพที่ชัดเจนที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น สงครามระหว่างมนุษย์และก็เอเลี่ยนใน Edge of Tomorrow นั่นเองครับ โดยหากพูดถึงพล็อตเรื่องแนวลูปเวลา ที่ถูกเล่าออกมาด้วยท่าทีของภาพยนตร์แนวโรแมนติก เท่าที่ผมนึกออกเนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปถึงภาพยนตร์เรื่อง Groundhog Day ในปี 1993 เลยทีเดียวครับ ดังนั้นความน่าสนใจของ Love Stuck รักวนลูปสำหรับผมมันจึงเป็นการตั้งคำถามนะครับว่า ตัวหนังจะใช้เงื่อนไขของตัวเอง เพื่อสำรวจตัวละครในแง่มุมไหนบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเป็นการสำรวจผ่านบริบทของสังคมไทยครับ ด้วยการวางโทนของตัวเองเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ทำให้ Love Stuck รักวนลูปเป็นภาพยนตร์เบาสมองที่ไม่ได้มีอะไรยากเกินคาดเดาครับ แม้ว่าจะมีการพูดถึงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อยู่บ้าง เพื่อจะทำการอธิบายถึงลูปเวลาในเรื่อง แต่มันก็ไม่ได้ถูกเล่าอย่างขึงขังจริงจัง หรือว่าเรียกร้องการคิดตีความจากผู้ชมครับ ในทางกลับกัน เราสามารถละวางคำศัพท์ยากๆที่ตัวหนังเอ่ยถึงได้ โดยที่ไม่ได้สูญเสียความเข้าใจต่อตัวภาพยนตร์เลยครับ ขณะที่เงื่อนไขด้านลูปเวลา ก็ถูกนำมาใช้สำรวจชีวิตประจำวันของตัวละคร เมื่อมนุษย์สองคนที่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยอย่างทอยและก็วีเนี่ยกลับต้องมาติดอยู่ในลูปเวลาเดียวกันครับ ซึ่งพวกเขาต่างก็มีปมชีวิตของตัวเอง และมีมุมมองต่อการติดลูปเวลาอย่างแตกต่างกันครับ ความสัมพันธ์ของตัวละครพัฒนาควบคู่ไปกับการสำรวจปมชีวิตของพวกเขา อันนำมาซึ่งจุดที่แข็งแรงที่สุดของภาพยนตร์ครับ ซึ่งจุดนั้นก็คือการชักชวนให้ผู้ชมหันกลับมามองแง่งามของโมเมนต์ต่างๆในชีวิตอย่างตั้งใจมากขึ้น ในโลกที่เร่งรีบจนไม่เหลือพื้นที่ให้กับการหยุดพัก ความงดงามที่เกิดขึ้นรายทาง จึงสามารถส่งผ่านคุณค่าและความอ่อนโยนมาถึงผู้ชมได้อย่างอบอุ่น พร้อมกับเรียกร้องการใคร่ครวญถึงความหมายของชีวิต และคนรอบตัวที่เราอาจจะหลงลืมไปครับ ช่วงเวลาที่ตัวหนังเลือกจะเปลี่ยนโฟกัสจากความสัมพันธ์อันหวานซึ้งของตัวละคร มาเล่าเรื่องราวอันแสนเจ็บปวดของครอบครัว ด้วยการเปิดเผยปมที่ซ่อนอยู่ของทั้งสองตัวละครนั้น มันนับเป็นซีเควนซ์ที่ยอดเยี่ยม และสามารถเรียกน้ำตาจากผู้ชมได้อย่างพร้อมเพรียงกันครับ ในแง่ของการแสดงนั้น ผู้ชมอาจจะต้องใช้เวลาในการจูนเข้าหาตัวละครสักหน่อยครับ เนื่องจากตัวละครทั้งสองคนนั้นถูกออกแบบให้แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว โดยทอยนั้นเป็นคนสนุกสนาน มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นคนช่างพูดช่างคุยอยู่ตลอดเวลาครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ เขาเป็นคนที่เปี่ยมล้นไปด้วยพลังงาน และก็อาจจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยรำคาญได้ครับ ในขณะที่วีนั้นก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ของตัวเองอย่างชัดเจน แล้วก็แบกความเจ็บปวดอันหนักอึ้งเอาไว้ภายในครับ แต่หลังจากที่ตัวละครทั้งคู่ได้พบเจอกันและก็พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นตามลำดับ พวกเขาต่างก็ได้สร้างสมดุล และก็เติมเต็มส่วนที่ขาดให้แก่กันครับ วีกลายเป็นคนที่มีรอยยิ้ม และสามารถหัวเราะกับสิ่งที่อยู่รอบตัวได้ง่ายมากขึ้น ขณะที่ทอยเองก็กลายเป็นคนที่รับฟังผู้อื่น และเข้าใจชีวิตของตัวเองมากขึ้นเช่นกันครับ โดยทั้งเจมส์ ธีรดนย์และก็จูเน่ เพลินพิชญานั้น ต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างน่าชื่นชมครับ โดยเฉพาะในแง่ของการสร้างความเปลี่ยนแปลง และการมอบพัฒนาการให้กับตัวละครของพวกเขา พร้อมกับดึงเสน่ห์เฉพาะตัวของตัวเองออกมา เพื่อจะใช้เติมความหวานในโมเมนต์โรแมนติกของเรื่อง ส่วนที่ยากและก็ดูจะมีปัญหาอยู่สักหน่อยก็คือ การต้องพูดประโยคสอนใจของเรื่อง ซึ่งมันถูกเขียนขึ้นมาอย่างผิดธรรมชาติครับ แม้ว่าประโยคเหล่านั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยความหมายที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันส่งผลต่อการแสดงของทั้งคู่อยู่พอสมควรครับ แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือสองนักแสดงสมทบอย่างคุณดู๋สัญญา และก็น้องใบปอ ธิติยาครับ ทั้งสองคนนั้นรับหน้าที่มอบความอบอุ่น และก็เติมเต็มส่วนที่ขาดของภาพยนตร์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ทุกโมเมนต์ที่ทั้งคู่ปรากฏตัวอยู่บนจอนั้น สามารถสร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้กับผู้ชม แต่ในขณะเดียวกัน การแสดงของพวกเขาก็หนักแน่นและก็แข็งแรงมากพอ ในการจะทำให้ผู้ชมนั้นเสียน้ำตาได้เมื่อยามจำเป็นครับ ด้วยขนบที่เราคุ้นเคยจากภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ตัวละครสมทบประเภทเพื่อนพระเอกเนี่ยมักจะถูกใช้เพื่อขโมยซีน หรือกระทั่งสร้างโมเมนต์ที่น่าจดจำให้กับภาพยนตร์นะครับ แต่สิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับภาพยนตร์เรื่อง Love Stuck รักวนลูปครับ ตัวละครอย่างแจ็คนั้นถูกดีไซน์มาเพื่อจุดประสงค์ข้างต้น แต่ด้วยทั้งการแสดงที่ไม่ฉูดฉาด และการนำเสนอที่มันพ่ายแพ้ต่อข้อจำกัดของเนื้อหา ทำให้ตัวละครนี้จมหายไปกับเรื่องราวและแทบไม่เหลืออะไรให้พูดถึงหลังจากตัวหนังจบลงเลยครับการนำเสนอของภาพยนตร์นั้นไม่ได้มีปัญหาเฉพาะการถ่ายทอดตัวละครสมทบเท่านั้นหากแต่ตัวหนังยังมีปัญหาในแง่ของการตัดต่อและการร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดให้มันแนบสนิทเป็นเนื้อเดียวกันอีกด้วยครับโดยหากจับภาพยนตร์มาแยกเป็นชิ้นและพิจารณามันอย่างเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยตัวหนังสามารถสร้างช่วงเวลาที่ดีให้กับผู้ชมได้อยู่หลายซีเควนซ์ทีเดียวนะครับหากแต่เมื่อเราหยิบเอาเส้นเรื่องทุกเส้นเนี่ยมาประกอบร่างกันภาพยนตร์เรื่อง Love Stuck รักวนลูปมันดูจะขาดความต่อเนื่องลื่นไหลจนทำให้ผู้ชมรู้สึกได้ถึงความยืดเยื้อและก็จบไม่ลงของตัวหนังเองครับหากลองสลับจิ๊กซอว์บางชิ้นหรือตัดเนื้อหาในส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างผมเชื่อว่าตัวหนังน่าจะมีความรัดกุมและก็สามารถดึงจุดสนใจของผู้ชมได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับอีกหนึ่งเรื่องที่น่าพูดถึงก็คือการใช้ดนตรีประกอบของตัวหนังเองครับการตัดต่อของ Love Stuck รักวนลูปเลือกจะใช้ดนตรีประกอบในการกำหนดอารมณ์ของผู้ชมซึ่งอย่างที่กล่าวไปนะครับว่าหากเราหยิบมาพิจารณากันเป็นฉากๆเนี่ยตัวหนังสามารถทำงานของตัวเองได้ดีครับแต่เมื่อทุกฉากนั้นมันเต็มไปด้วยเสียงดนตรีที่มันประโคมใส่ผู้ชมอย่างไม่มีช่วงเงียบเลยเนี่ยจากอารมณ์ที่มันควรจะไปแตะจุดพีคมันกลับกลายเป็นความคุ้นชินและก็ลดระดับลงไปอย่างน่าเสียดายครับแม้จะยังมีปัญหาและก็มีความประดับประเดิดให้พูดถึงอยู่บ้างนะครับแต่โดยรวมแล้ว Love Stuck รักวนลูปก็ได้มอบผลลัพธ์ที่มันงดงามกว่าที่ผมคิดเอาไว้ครับแน่นอนครับว่าด้วยความโรแมนติกคอมเมดี้ของมันสามารถทำได้ดีตามมาตรฐานครับด้วยการมอบทั้งความโรแมนติกรอยยิ้มเสียงหัวเราะและก็คราบน้ำตาให้กับผู้ชมได้แต่ส่วนที่กระแทกความรู้สึกของผมมากกว่าอย่างชัดเจนก็คือแก่นกลางและก็ประเด็นที่ตัวหนังต้องการจะนำเสนอครับมันชวนให้ผู้ชมเนี่ยครุ่นคิดถึงคุณค่าของเวลาความอบอุ่นของครอบครัวและโมเมนต์อันสวยงามของชีวิตที่มักจะอยู่นอกสายตาของเราเสมอครับสุดท้ายนี้ด้วยเนื้อหาใจความที่ว่าด้วยการเริ่มต้นใหม่และการมีฉากหลังอยู่ในคืนวันสิ้นปีจึงทำให้ Love Stuck รักวนลูปเป็นหนังที่ควรค่าแก่การรับชมข้ามปีเป็นอย่างยิ่งครับประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Love Stuck รักวนลูปที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือการหันมองโมเมนต์อันสวยงามของชีวิตที่เราอาจจะหลงลืมไปภาพยนตร์มีฉากหลังอยู่ในคืนวันที่ 31 ธันวาคมหรือคืนสิ้นปีเก่าเข้าเช้าปีใหม่นั่นเองครับโดยวันขึ้นปีใหม่นั้นมักจะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอแต่การที่ตัวละครต้องตื่นขึ้นมาในเช้าวันที่ 31 ธันวาคมอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในมุมหนึ่งมันก็สะท้อนถึงการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวละครเนี่ยไม่อาจจะไขว่คว้าหรือว่าครอบครองได้ครับก่อนที่ตัวหนังจะค่อยๆปอกเปลือกแล้วก็พาผู้ชมไปสำรวจสิ่งที่เป็นชนักปักหลังของทั้งทอยและก็วีอันเป็นสิ่งที่รอการแก้ไขเพื่อให้เวลาของพวกเขาเนี่ยกลับมาเดินเป็นเส้นตรงได้อีกครั้ง ซึ่งหากจะกล่าวโดยสรุปนะครับ แม้ว่าทั้งสองตัวละครนั้นจะมีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันในลูปเวลานี้ แต่ทั้งทอยและก็วีเนี่ยเบื้องลึกของพวกเขากลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวาดกลัวครับ ทั้งความกลัวต่อการสูญเสีย กลัวการจากไปของคนรัก กลัวความไม่แน่นอนของอนาคต กลัวการเติบโต หรือกระทั่งกลัวต่อการก้าวออกจากพื้นที่แห่งความคุ้นชิน และกลัวจะสูญเสียความสุขในปัจจุบันขณะของตัวเองครับ ระหว่างทางที่ตัวละครออกตามหาคำตอบของลูปเวลา มันก็นับเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับพวกเขา เพื่อจะก้าวข้ามความกลัวเหล่านั้น และก็เติบโตเป็นคนใหม่ หากพวกเขาสามารถผ่านคืนสิ้นปีไปได้นั่นเองครับ หลังจากใช้ประโยชน์ของลูปเวลาในการลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาเลยตลอดชีวิตครบหมดแล้วนะครับ ทั้งสองตัวละครเนี่ยก็เริ่มหมดความท้าทาย และก็เริ่มมองหาความสุขที่มันเรียบง่ายกว่าครับ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือการตามหา perfect moment ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันครับ เช่น การเฝ้ามองน้ำหยดลงบนดอกไม้ หรือการได้เห็นวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งช่วยพาเต่าตัวน้อยเดินข้ามถนนเป็นต้นครับ ทั้งทอยและก็วี ค่อยๆดื่มด่ำกับความสมบูรณ์แบบเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง แล้วก็เก็บเกี่ยวโมเมนต์เหล่านั้นให้อิ่มเอมมากที่สุด ก่อนที่มันจะผ่านพ้นไปครับ ถ้าเราว่ากันตามตรงแล้วนะครับ หากชีวิตของพวกเขาดำเนินไปอย่างเป็นปกติ ไม่ได้มาติดอยู่ในลูปเวลาเหมือนกับในภาพยนตร์เนี่ย โมเมนต์อันสวยงามเหล่านั้น มันก็คงจะเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป โดยที่ไม่ได้รับการชายตามองจากพวกเขาเลยครับ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากความสัมพันธ์ในครอบครัวที่มันเหินห่างของทอย แม้ว่าเขาจะมีเวลาอย่างไม่จำกัดเพราะว่าติดอยู่ในลูปนะครับ แต่มันไม่มีแม้สักวันเลยนะครับที่เขาเนี่ยเลือกจะใช้เวลาในคืนสิ้นปีกับพ่อและก็น้องสาวของเขา ในขณะที่วีเองเนี่ยก็ต้องพบเจอกับทางเลือกอันแสนลำบากใจ เพราะหากลูปเวลาของเธอสิ้นสุดลง เธอจะต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียครั้งใหญ่ ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยไม่อาจจะรับมือได้ครับ สุดท้ายนี้การเดินทางตามหาคำตอบของทั้งสองตัวละคร ได้ทำให้พวกเขาค้นพบกับคุณค่า รวมไปถึงสัจธรรมของชีวิตครับ ไม่ว่าพวกเขาจะหวาดกลัวต่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึงมากแค่ไหน ยังไงชีวิตของพวกเขาเนี่ยก็ต้องเดินไปข้างหน้าในสักวันหนึ่งครับ ทั้งสองตัวละครจึงเลือกจะหันหน้ากลับมาสำรวจโมเมนต์อันสวยงามของชีวิต เพื่อจะแก้ไขในสิ่งที่พวกเขาผิดพลาด และก็ยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น พร้อมกับการเติบโตของตัวพวกเขาเองครับ โดยแม้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปติดอยู่ในลูปเวลาเหมือนกับตัวละครนะครับ แต่เราทุกคนเนี่ยอาจจะติดอยู่ในลูปของอะไรบางอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างให้ชัดเจนที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวผมเองครับ ผมเป็นพนักงานประจำที่ทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ หลังจากเลิกงานเนี่ยผมก็คลุกตัวเองอยู่ในโรงภาพยนตร์ และก็นั่งเขียนถึงภาพยนตร์ที่ผมรักในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ จนกระทั่งวันหนึ่งผมสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงรอบตัว ผมไม่ได้กลับบ้านไปหาครอบครัวเป็นเวลาหลายเดือน และก็ไม่ได้ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับคนรักเลยครับ การได้รับชมภาพยนตร์เรื่อง Love Stuck รักวนลูปได้กระตุกผมให้ตื่นจากภวังค์และทำให้ผมได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับว่า มีใครอีกหลายคนที่เฝ้ารอจะได้ใช้เวลาอันมีค่ากับผม โดยที่ผมเนี่ยไม่เคยเหลียวแลหรือว่าสนใจพวกเขาเลย ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ